อ่าสวัสดีเพื่อนชาวซักเกอร์ออนไลน์ทุกคนนะฮะ นี่ผมอยู่ในแบบออฟไลน์นะแหม่ คือแบบเล่นออนไลน์แล้วมันน่าเบื่อเออมันจะคนพวกร้องอย่างนั้นร้องอย่างงี้ผมเงี้เงี้เงี้อันนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อนะเออไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้ว่าพาดพิงถึงใครเขาคุยฟังเฉยๆเรามาอยู่นี่ครับเราเล่นโปรได้ครับไม่มีใครว่าครับ แอดเจอแบนกูอยู่นี่ทำไมครับแอปมันเนี่ยแบนนะครับเล่นออฟไลน์คนเดียวอะครับ ไม่ออนไลน์คุณก็อย่าโปรเนี่ยฮะเออ ดูนะอันนี้เป็นการแบบว่า อ่า เนี่ยอ่าไงฮะเสกนกครับผม เหมือนตัวละครในเรื่องนารูโตะ ชื่ออะไรนะไม่รู้อ่ะที่มือเป็นระเบิดอ่ะเออเป็นคีโอนะคีโอสี่อ่า นี่ไปหาโหลดมาแล้วเนี่ยบิน เห็นคนเดียวนะนกเนี่ยถ้าถ้าไปเล่นในออฟออนไลน์เนี่ยคือเขาจะเห็นเราบินนะ แล้วความเร็วมันก็จะขึ้นนะครับนี่ปรับความเร็วได้ฮะ spacebar เพิ่มความเร็วกดคลิกขวาลดความเร็ว อ่า จะจอดกด enter ฮะลงนะเหมือนรถเหมือนรถ อ่ามีตัวนึงฮะตัวนี้เป็นแปลงร่างเป็นวานมอฮะกด spacebar B อันนี้หาเรื่องนะดูนะ กลัวฮะกลัว <laughs> กลัวฮะไล่มนต์ครับผมหนึ่งฮะเสก เสกงูมารัดเรียบร้อยครับ เลขหนึ่งฮะ บีบคอ เรียบร้อยครับผมยิงพลัง อันที่สามนี่เด็ดฮะระเบิด ตูมนะ เล่นคนเดียวครับหนุกคนเดียวครับอะไร เล่นอยู่คนเดียวฮะ แล้วไปไหนใครกลัวหมดอ่ะเออ ตำรวจตำรวจนี่คือแบบยืนยืนมองอ่ะ มันกลัวไง <laughs> อ่าก็ นะฮะเป็นเคี้ยวหนุกๆนะ พวกความสนุกเราทำขึ้นมาอ่า อยากได้ก็ หาเอาเองฮะไม่แจก <laughs> มาโชว์เฉยๆ เอ่อแต่ถ้าอยากได้จริงๆก็อืมก็ขอมาก็ได้ฮะแต่ผมพยายามจะหาให้พยายามจะหาลิงก์ให้นะ แต่ไม่แนะนำให้เล่นในออนไลน์นะมันมันโดนโดนแบนนะเออ เล่นก็เล่นถ้าจะเล่นก็อย่าให้แอดรู้แค่นั้นเอง <laughs> อย่าเล่นแล้วกันเนอะแค่นั้นครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ